สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดูอะไรดีครับแล้ววันนี้เหมือนเคยครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังดีๆที่เพื่อนๆควรจะต้องได้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นหนังปี สองพันสิบห้า ชื่อเรื่องว่า Lethal Seduction ครับเป็นหนังระทึกขวัญที่บอกเล่าเรื่องราวของหนุ่มนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งซึ่งได้เจอกับแม่ม่ายที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวยทำให้เขาตกหลุมรักเธอในทันทีแต่หลังจากที่ทั้งคู่เริ่มสานสัมพันธ์กันทุกอย่างกลับไม่ได้สวยงามเหมือนกับคนรักปกติทั่วไปและก่อนที่จะไปชมไปฟังนะครับขอเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเปิดเรื่องด้วยคู่เพื่อนสนิทอย่างมาร์คและวอลเตอร์ที่นั่งคุยกันในรถเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงและประสบการณ์ครั้งแรกของวัยรุ่นวอลเตอร์ได้ลองสาธิตวิธีจีบสาวกับสองสาววัยรุ่นในรถคันข้างๆแต่แล้วพวกเธอก็ขับรถหนีไปเมื่อมาร์คกลับไปถึงบ้านก็พบว่าธัญญาแม่ของเขาได้ถือเค้กวันเกิดรอต้อนรับอยู่หน้าประตูหลังจากเป่าเทียนเรียบร้อยแล้วมาร์คก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อที่ห้องนอนแต่เมื่อเขาออกจากห้องก็เจอเข้ากับเมลานี่สาวที่เขาแอบชอบเธอสวมชุดว่ายน้ำยืนอยู่ไม่ไกลนักเมื่อเห็นเขาออกมาเธอจึงขอช่วยผูกเชือกที่ด้านหลังให้แต่มาร์คไม่ทันจะได้เข้าใกล้เธอแม่ของเขาก็มาพอดีและบอกให้เขาออกไปขณะที่มาร์คกำลังร่วมปาร์ตี้อยู่ที่สระว่ายน้ำพ่อเลี้ยงพยายามชวนเขาพูดคุยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจนักมาร์คเอาแต่มองเมลานี่ที่กำลังเล่นน้ำอยู่และรู้สึกเสียดายโอกาสที่เขาจะได้ผูกเชือกบิกินี่ให้กับคนที่เขาแอบชอบทันใดนั้นวอลเตอร์ก็เข้ามาและบอกว่าเขาคิดแผนการดีๆขึ้นมาได้ค่ำคืนหนึ่งแม่และพ่อเลี้ยงของมาร์คได้ออกไปร่วมงานที่โบสถ์เมื่อพวกเขาออกไปมาร์คก็รีบส่งข้อความบอกวอลเตอร์ทันทีคืนนั้นวอลเตอร์ได้ชวนแฟนของเขาและเมลานี่มาที่บ้านมาร์คแต่เพื่อนเก่าของแม่ได้มาที่บ้านเพื่อจะอยู่เป็นเพื่อนมาร์คด้วยนั่นก็ทำให้แผนการทุกอย่างพังทลายลงต่อหน้าต่อตาวันต่อมามาร์คไปซื้อของที่ร้านค้าและขณะที่เขาเลือกของอยู่ก็มีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินมาหาเขาเพื่อถามเรื่องฝักบัวอาบน้ำเขาเริ่มรู้สึกหลงใหลในรูปร่างหน้าตาของเธอเมื่อออกจากร้านเขาก็ได้เจอเธออีกครั้งเธอแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อคาริซาและยังขอให้เขาช่วยไปซ่อมฝักบัวที่บ้านของเธอโดยจะให้ค่าตอบแทนด้วยมาร์คยินดีที่จะไปซ่อมฝักบัวให้โดยที่คาริซาชวนเขาคุยเล่นไปด้วยเมื่อซ่อมเสร็จเรียบร้อยคาริซาบอกว่าเธออยากจะอาบน้ำเพื่อจะทดสอบมันแล้วก็ชวนให้เขาอาบน้ำด้วยกันนั่นทำเอามาร์คหายใจไม่ทั่วท้องแต่สุดท้ายเขาก็รับคำชวนทั้งคู่จึงได้มีอะไรกันหลังจากนั้นและก็ตกหลุมรักกันวันต่อมามาร์คดูมีความสุขมากผิดปกติจนแม่ของเขาสังเกตได้ทันทีมาร์คออกไปหาวอเตอร์แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังด้วยตกกลางคืนมาร์คแต่งชุดทางการอย่างดีแต่ไม่ยอมบอกแม่ว่าเขาจะไปไหนและแทนที่จะขับรถออกไปกลับพบว่ามีคนขับรถมารับเขาถึงหน้าบ้านมาร์คไปเดทกับคาริซ่านั่นเองเขาเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับอาชีพของเขาเขากำลังเขียนโค้ดของแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้นมาเองและก่อนจะกลับนั้นคาริซ่าบอกมาร์คว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันน่าจะดีกว่าและเมื่อเธอออกจากร้านก็มีเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งเข้ามาเตือนมาร์คไม่ให้ยุ่งกับคาริซ่าเพราะว่าตัวเธอมีข่าวไม่ค่อยดีนักเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ของมาร์คนั่งพูดคุยว่าสิ่งที่เขาทำเมื่อคืนมันดูไม่ค่อยดีแต่มาร์คก็ไม่ได้รู้สึกสำนึกและออกจากบ้านไปหาคาริซ่า ที่นัดเขาให้ไปเจอที่บ้าน มาร์ครู้สึกทึ่งที่คาริซ่าอยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ทั้งที่เธอเป็นแม่ม่ายและเธอบอกให้เขาช่วยทาครีมให้ และจากนั้นเธอคู่ก็มีอะไรกัน ในขณะเดียวกันแม่ของมาร์ครู้สึกว่าเขาทำตัวแปลกมากขึ้นทุกวัน เมื่อเธอเอากองผ้าของมาร์คไปซัก ก็ได้รู้เรื่องของคาริซ่าผ่านโทรศัพท์ของมาร์ค เธอจึงใช้มือถือของมาร์คส่งข้อความไปชวนคาริซ่ามาทานมื้อเย็นที่บ้าน เย็นวันนั้นคาริซ่าได้มาเจอกับมาร์คและธัญญาที่บ้าน มื้อเย็นวันนั้นเป็นไปอย่างน่าอึดอัด คาริซ่าได้เอ่ยถึงแอปของมาร์คขึ้นมา ซึ่งธัญญาก็ไม่รู้เรื่องนี้เลย แถมคาริซ่ายังแนะนำให้มาร์คออกจากการเรียน แล้วก็หางานทำซะดีกว่า ธัญญาไม่พอใจจึงบอกไปว่ามาร์คยังเด็กเกินที่จะตัดสินใจอะไรได้ แถมยังตกเป็นเหยื่อของคาริซ่าอีก หลังจากมื้อเย็นธัญญาได้ระบายความขุ่นเคืองให้แรนดี้ซึ่งเป็นสามีของเธอฟัง เพราะเธอกลัวว่าคาริซ่าจะชักจูงมาร์คไปในทางที่ไม่ดี ขณะที่คาริซ่ากำลังจะกลับบ้าน มาร์คได้ขอโทษเธอกับสิ่งที่แม่ของเขาพูด แล้วก็ขึ้นรถตามไปที่บ้านเธอด้วย เมื่อไปถึงบ้านคาริซ่า ทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันโดยที่มือของมาร์คถูกล็อกไว้กับบันไดสระว่ายน้ำด้วยกุญแจมือ ที่บ้านของมาร์ค ธัญญาได้อ่านข่าวการตายของสามีเก่าของคาริซ่า เธอเริ่มกังวล แต่เธอก็พยายามจะให้เวลาส่วนตัวกับลูก เช้าวันต่อมาที่บ้านของคาริซ่า เธอชวนเขาไปใช้เวลาร่วมกันที่ชายหาด ทันใดนั้นกริ่งหน้าบ้านคาริซ่าก็ดังขึ้น เมื่อเปิดประตูดูก็พบว่าเป็นธัญญา คาริซ่ารู้สึกไม่พอใจ และพยายามไล่เธอกลับไป แต่ธัญญาก็ขอร้องที่จะได้เจอมาร์คให้ได้ แต่คาริซ่าไม่ยอม เธอรับไว้แค่กระเช้าผลไม้ที่ธัญญานำมาฝากเท่านั้น แล้วก็ปิดประตูใส่หน้าเธอ ขณะที่มาร์คกำลังหาเสื้อผ้าใหม่ เขาก็เจอเข้ากับปืนกระบอกหนึ่งที่ซ่อนอยู่ เขาหยิบมันขึ้นมาดูเล็กน้อย แล้ววางไว้ที่เดิม จากนั้นคาริซ่าก็ได้ชวนมาร์คให้ย้ายมาอยู่กับเธอ เขาปฏิเสธเพราะโรงเรียนใกล้ที่จะเปิดเทอมแล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้น คาริซ่าก็ยกเลิกแผนที่จะไปทะเล และไล่เขากลับไป วอเตอร์มารับมาร์คกลับบ้าน และถามว่าเขาได้ทำอะไรกับคาริซ่าบ้าง ก่อนจะแนะนำให้มาร์คยอมย้ายไปอยู่ที่บ้านของเธอเลย ที่บ้านของมาร์ค ธัญญายังคงระบายความทุกข์ให้แรนดี้ฟัง เขาจึงยกตัวอย่างเรื่องของเงือกสาวกับกะลาสีหนุ่มขึ้นมา เพื่อจะบอกว่าถึงจะแตกต่างกันก็รักกันได้ พร้อมแนะนำว่าลองปล่อยให้มาร์คได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยตัวเองบ้าง ขณะนั้นมาร์คกำลังวิดีโอคอลไปหาคาริซ่าเพื่อที่จะขอโทษเธอ ก่อนที่จะนัดเจอกันในวันพรุ่งนี้ เมื่อมาร์คออกมาจากห้องก็พบว่าเมลานี่มาที่บ้านโดยที่ธัญญาต้อนรับเธอเป็นอย่างดี ทั้งยังบอกให้ออกไปเดินเล่นข้างนอกกับมาร์ค ขณะที่ทั้งคู่เดินเล่นด้วยกัน คาริซ่าก็แอบมองอยู่ไกลๆ ตอนที่เมลานี่กลับไปที่รถของตัวเอง เธอก็ถูกคาริซ่าทำร้าย และขู่ให้เลิกยุ่งกับมาร์ค วันต่อมามาร์คได้โทรหาคาริซ่าแต่เธอไม่รับสาย จากนั้นมาร์คก็พยายามโทรหาเมลานี่หลายครั้ง ซึ่งเธอก็ไม่รับสายเช่นกัน เขาตัดสินใจว่าจะพยายามเข้าหาเมลานี่เพื่อที่จะลืมคาริซ่าไป แต่จากนั้นไม่นานคาริซ่าก็ได้ไปที่อควาเรียมที่แรนดี้ทำงานอยู่ แต่เมื่อแรนดี้เห็นเธอเข้าก็รีบไล่ไปในทันที ในวันเดียวกันวอลเตอร์ได้ไปหาคาริซ่าที่บ้าน เพื่อจะบอกเธอว่ามาร์คตัดสินใจ ที่จะเลิกยุ่งกับเธอทำให้คาริซ่ารู้สึกไม่พอใจขณะเดียวกันมาร์กก็วิดีโอคอลไปหาเมลานี่น้ำเสียงของเธอดูหวาดกลัวและก็รีบวางสายไปทันใดนั้นคาริซ่าก็ได้โทรมาหามาร์กและบอกว่าจะเสนอแอปของเขาให้เพื่อนของเธอที่ทำงานด้านนี้โดยเขาต้องไปตามที่เธอบอกเมื่อมาร์กไปเสนอไอเดียของเขาชายหนุ่มก็บอกว่าไอเดียของเขานั้นก็มีคนเคยเสนอเหมือนกันแต่เขาก็จะซื้อไอเดียของมาร์กแทนทั้งยังเสนอตำแหน่งงานในบริษัทของเขาให้กับมาร์กก่อนที่มาร์กกำลังจะกลับคาริซ่าได้ห้ามเขาไว้และชวนให้ฉลองที่เขาได้งานจากนั้นเธอก็หลอกให้เขามองไปที่ทางอื่นแล้วก็ใช้ขวดตีหัวเขาอย่างแรงมาร์กตื่นมาก็พบว่าร่างกายของเขาถูกมัดไว้และคาริซ่าก็พยายามจะมีอะไรกับเขาอีกครั้งในเช้าวันต่อมาธัญญาเป็นห่วงมาร์คที่ไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืนเธอจึงพยายามโทรหาวอลเตอร์แต่ก็ไม่มีใครรับสายทางด้านมาร์คนั้นถูกคาริซ่าทรมานด้วยคันเบ็ดอันแหลมคมเธอบอกให้เขาเงียบๆไว้เพื่อจะได้ไม่เหนื่อยขณะนั้นมาร์คนึกถึงคำพูดของพนักงานเสิร์ฟที่เคยเตือนเขาขึ้นมาทันทีธัญญาไปถามแรนดี้หวังว่าเขาจะติดต่อกับมาร์คได้แต่ก็ต้องผิดหวังคาริซ่าดูมือถือของมาร์คและเห็นว่าแม่ของเขาโทรมาหลายสายจึงส่งข้อความให้ธัญญามารับเขาที่บ้านของเธอธัญญารีบมาที่บ้านของคาริซ่าทันทีและขอให้พาลูกชายเธอออกมาแต่คาริซ่าบอกให้เธอเข้ามานั่งคุยกันในบ้านก่อนและบังคับให้เธอสวมกุญแจมือถ้าอยากจะเจอลูกชายจากนั้นคาริซ่าจึงโยนธัญญาเข้าไปในห้องที่มาร์คอยู่แล้วก็โยนปืนให้เธอหนึ่งกระบอกซึ่งในนั้นมีกระสุนอยู่เพียงแค่นัดเดียวขณะเดียวกันแรนดี้ก็พยายามโทรหาธัญญาแต่ว่าไม่มีใครรับสายเพราะตอนนี้โทรศัพท์ของเธออยู่ที่คาริซ่าธัญญาเข้าไปหามาร์คก็เห็นว่าเขาหนาวสั่นจนไม่สามารถจะตอบโต้อะไรได้แล้วเธอพยายามจะจบชีวิตตัวเองเพื่อช่วยมาร์คในขณะที่คาริซ่าก็ตะโกนสั่งให้เธอรีบยิงทันใดนั้นเธอก็นึกแผนขึ้นมาได้เธอจึงใช้ปืนช่วยปล่อยมาร์คจากการถูกมัดทันใดนั้นคาริซ่าก็เข้ามาในห้องเพราะคิดว่าธัญญายิงตัวเองไปแล้วแต่ธัญญาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้กับเธอจนสามารถพามาร์คออกมาได้ธัญญาพยายามไล่ตามทันใดนั้นแรนดี้ก็มาทันพอดีและกำจัดคาริซ่าได้สำเร็จแรนดี้ได้ยินเสียงตะกุกตะกักออกมาจากกล่องข้างตัวเขาจึงได้เปิดมันออกมาและปรากฏว่าเป็นวอลเตอร์ที่ออกมาจากกล่องหลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลงทุกคนก็กลับบ้านในตอนจบวอลเตอร์ได้เข้ามาช่วยมาร์คขนของขึ้นรถเพื่อจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยภาพสุดท้ายมาร์คโผล่เข้ากอดลาธัญญาและแรนดี้ก่อนที่เขาจะออกเดินทางแล้วหนังก็จบลงครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ Lethal Seduction นะครับเป็นหนังที่ดูอาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าค่อนข้างเน้นไปทางฉากวาบหวิวอาจจะเป็นเพราะความที่อ่อนประสบการณ์ครับและมาร์คก็คิดว่าตัวเขาสามารถจัดการอะไรเองได้แล้วจนทำให้เขาละเลยคำเตือนของพ่อแม่ไปและสุดท้ายมันก็ลงเอยอย่างที่เขาไม่ได้คาดคิดจริงๆครับว่าคาริซ่าคือคนที่อันตรายลองนึกดูว่าถ้าเรื่องนี้แม่ไปไม่ทันเวลาแล้วก็พ่อไปไม่ทันเวลาเนี่ยผมคิดว่ามาร์คอาจจะไม่รอดแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปเรียนมหาวิทยาลัยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมหนังเรื่องนี้แล้วชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับพบกับหนังดีๆในดูอะไรดีได้ใหม่ในตอนต่อๆไปครับวันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ